สวัสดีครับ Hotel Man Travel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่น้ำตกป่าละอูนะครับที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับสัมผัสแรกที่เข้ามาเฮียก็จะได้ความรู้สึกว่าเราเนี่ยอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติมากเลยนะครับเพราะมันก็จะมีต้นไม้น้อยใหญ่เต็มเลยนะฮะอากาศดีมากเหมาะสำหรับการมาชาร์จแบตนะครับให้กับร่างกายเราได้สดชื่นอีกครั้งเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรกันบ้างน้ำตกป่าละอูนี่เขาจะแบ่งเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะแต่เดี๋ยวเราจะไปดูแค่บางชั้นเราจะไม่ได้ไปดูทุกชั้นนะครับโอเคไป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 เลย ตรงนี้นะครับจะเป็นศาลาพักใจนะฮะแล้วเขาก็จะมี ประวัติของสัตว์ต่างๆบอกเราเนี่ยครับ นกกก อันนี้เป็น ค่างแว่นถิ่นใต้นะฮะแล้วก็มีปูคีรีขันธ์นี่เขามีสตอรี่บอกกันนะเนี่ยด้านล่างนะครับก็เป็นจุดแรกนะครับก่อนที่จะลงไปน้ำตกนะฮะ อ่า ป่าละอูเนี่ยก็อยู่ใน ส่วนของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับนี่ อันนี้ปลาพลวง อ่า โอเค เห็นฝูงผีเสื้อไหมครับนี่โอ้โห คือที่เนี่ยพอมันเป็นอุทยานแห่งชาตินะแล้วเออเหมือนธรรมชาติมันจะสดมากเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยฝูงผีเสื้อบินอยู่หน้าเฮียเลยเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า อ่าไปดูน้ำตกกันบ้าง วืบ นี่นี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับของน้ำตกป่าละอูหูหูของเรานะฮะนี่ เห็นไหม ขอบอกว่าน้ำเย็นมากนะครับ สะพานไม้ไผ่นั้นนะครับเฮียจำได้ว่าตอนเฮียอยู่หัวหินแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีนะครับอันนี้เขามาทำเพิ่มนะฮะมันจะเป็นแค่ แผ่นไม้กระดานนะพาดนะครับเดินก็ต้องระวังนิดนึงแต่ตอนนี้คาดว่าคนมาเที่ยวเยอะนะครับเขาก็จะทำให้มันดูแบบมั่นคงแข็งแรงขึ้นนะฮะชั้นที่หนึ่งนะครับก็จะมี ปลานะครับอยู่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยฮะคือเมื่อกี้ทางเข้าอ่ะเขามี อาหารปลาขายด้วยนะแต่ว่าเฮียไม่ได้ซื้อมานะครับอ่าเนี่ยครับเนี่ยดูดิเต็มเลยเห็นไหม ดู ที่นี่เขามีทั้งหมดสิบห้าชั้นนะครับและแน่นอนว่าเฮียจะพาเราไปดูกันทั้งหมด สามชั้นครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันเลย เดี๋ยวเราไปที่น้ำตกชั้นสองกันนะฮะ เมื่อกี้เรา ผ่านชั้นหนึ่งมาละ ตอนนี้น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คือน้ำเย็นมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปน้ำตกชั้นที่สองกันนะครับ <laughs> ย้ำว่าชั้นที่สองนะฮะ ชั้นที่สอง ก็ทางขึ้นก็จะชันนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเที่ยวเนี่ยเฮียแนะนำว่าให้เราใส่รองเท้าผ้าใบมานะฮะ ก็จะดี ไป ไปชั้นที่สองกัน ตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ <laughs> ระหว่างทางที่จะไปน้ำตกชั้นที่สองนะครับ แต่ก็เดินมารอบๆเนี่ยมันก็จะมีความเย็นแล้วก็ความสงบของธรรมชาตินะ ก็แนะนำนะฮะใครที่ชอบสไตล์นี้ป่าละอู เดี๋ยวตอนนี้เราไปชั้นสองกันก่อนไป อันเนี้ยหาดูได้ ไม่มากแล้วนะครับเนี่ยฮะ feel ที่มันมีแบบเถาวัลย์เส้นใหญ่ๆนะฮะที่เราเรียนวิชาลูกเสือกันตอนเด็กๆที่บอกว่าถ้าอดน้ำก็ให้ตัดเถาวัลย์นะฮะจะมีน้ำไหลออกมากินนะฮะเฮียก็ไม่เคยตัดสักทีเนาะ เนี่ยครับระหว่างทางก็จะประมาณเนี้ยเห็นไหม มันจะล่มลื่นล่มลื่นอ่ะ มาถึงชั้นสองแล้วนะฮะ และอย่างที่บอกว่าที่นี่ปลาเยอะมาก แต่ว่าเขาห้ามตกปลานะครับ อ่าให้ดูบรรยากาศชั้นสอง ปลานี่เขาจะอยู่ใกล้ชิดเรามากเลยนะ <laughs> คือเอามือเราไปนี่จับนี่ได้เลยนะฮะเนี่ย อย่างที่บอกนะว่าเขามีอาหารปลาไว้ให้นะครับเขาคงคิดว่าเรามาให้อาหารเขานะแต่พอดีเฮียไม่ได้ซื้อขึ้นมานะครับ เห็นไหมดูมือเฮียสิเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เราไปน้ำตกชั้นที่สามกันนะครับชั้นที่สองผ่านไปแล้วนะฮะเดี๋ยวไปชั้นที่สามแล้วก็ดูก่อนถ้าไหวก็อาจจะไปต่อนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ไหวตอนนี้เริ่มหอบแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะ ขออนุญาตกลับลงแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาใหม่โอเค เห็นเชือกไหมครับอันนี้เป็นตัวช่วยที่สำคัญนะฮะในการขึ้นไปชั้นต่างๆของน้ำตกป่าละอูนะครับเฮียก็เกาะมานะฮะเมื่อกี้จากชั้นสองขึ้นมาชั้นสามนะครับ ตอนนี้เรามาถึงชั้นสามเรียบร้อยนะครับเป็นชั้นที่เฮียตั้งจุดหมายไว้นะครับว่าจะต้องมาถึงให้ได้นะฮะเมื่อกี้ตอนต้นคลิปที่บอกไปแล้วตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะอ่าให้ดูก่อน เหมือนฤดูนี้ก็ยังไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะมันเป็นฤดูหนาวอยู่เดี๋ยวถ้าเป็นฤดูฝนน้ำก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ เห็นผีเสื้อไหมครับนี่ฝูงผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเฮียจะลองดูซิว่าเขาจะบินมาเกาะมือไหมนะฮะเคย เห็นเหมือนแบบที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะ คือแบบเชื่องมากจนขนาดบินมาเกาะมือแต่น่าจะไม่แล้วแหละดูจากทรงละ <laughs> โอเคไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปเนาะ เกาะไหมอะ ไม่เกาะเลย ฮัลโหล นุ่นไปอยู่ตรงโขดหินหมดเลย อยากให้ทุกคนดูต้นไม้ต้นเนี้ยครับมันใหญ่มากเลยฮะ อายุนี้น่าจะหลายสิบปีเลยนะฮะหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยดูสิ นี่เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมครับ คือมันใหญ่มากอะฮะ เวลาเรามองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางที่เฮียเดินมานะ ดูเนี่ย เพลินดีครับได้ออกกำลังกายด้วย และนี่คือประวัติของเราที่เราเจอเข้ามาตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะฮะจนถึงชั้นสามเนี่ยนะครับเป็นปลาพลวงนะฮะก็เป็นเรื่องของปลาพลวงนะฮะ เขาบอกเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาตะเพียนเนี่ยฮะแล้วก็มีประวัติของเขานะครับอ่าเราก็อ่านไว้เป็นความรู้นะฮะ เขาบอกใหญ่สุดได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์ความแข็งแรงของเถาวัลย์ป่ากันนะครับว่าจะรองรับน้ำหนักเฮียได้ไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอ้ยดูดิ สุดยอดอ่ะ นี่คือพลังของธรรมชาตินะครับดู ลอยเลยอ่ะ เออ ไปละ พอละเดี๋ยวตก ที่นี่บริเวณด้านหน้าเขามีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเฮียจะพาไปดูรอบๆว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็นกฎระเบียบข้อห้ามของเขานะฮะ นี่เป็นพื้นที่กางเต็นท์นะครับอยู่บริเวณหน้าทางเข้าน้ำตกป่าละอูนะฮะใครที่อยากจะพักค้างคืนที่นี่แคมปิ้งนะครับก็มาได้นะ น้ำบริเวณลานกางเต็นท์นี่ใสมากนะครับเขามีการทำฝายชะลอน้ำไว้ด้วยนะ เรียบร้อยนะครับสามชั้นนะฮะตามที่สัญญาไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มคลิปนะครับแล้วก็ตอนนี้เรา อยู่ในทางที่จะไปชั้นที่สี่แต่ว่าเดี๋ยว ตอนนี้ขอพักก่อนไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเรามากันแล้วเดี๋ยวเราจะไป ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวกลับไปพักก่อนนะฮะไม่ไหวเมื่อคืนตอนดึกไปหน่อยนะครับไม่ค่อยได้พักผ่อนโอเค Hotel Man Travel นะครับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนแล้วก็ใครอยากจะมาที่นี่นะครับน้ำตกป่าละอูนะฮะหัวหินประจวบคีรีขันธ์น่าสนใจเหมาะสำหรับคนที่อยากเที่ยวน้ำตกอยากออกกำลังกายด้วยแล้วก็ศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วก็มาเจอกับน้องปลาพวงนะฮะได้ที่นี่นะครับโอเคลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปของเฮียด้วยนะครับสวัสดีครับ